สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตกันนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนที่ หนึ่งจุดห้า ส่วนของเส้นตรงนะคะ จากรูปแสดงส่วนของเส้นตรงคองอ หรือส่วนของเส้นตรงงอคอมีจุดคอและจุดงอเป็นจุดปลาย อาจจากการที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ นักเรียนจะรู้เลยว่าเราสามารถเขียนส่วนของเส้นตรงได้ทั้งขาไป นะคะ แล้วก็ขากลับ อ่า บอกขาไปกับขากลับดีกว่านะ อ่ะ เรามาดูนะคะ จากรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากรูปแสดงส่วนของเส้นตรงเนี่ยค่ะ อันแรกคือส่วนของเส้นตรงคองอนะ อ่ะ อันแรกนะคะ คือส่วนของเส้นตรงคองอ เห็นไหมคะ จากคอไปหางอ อีกอันนึงส่วนของเส้นตรงงอคอ ก็คืออ่านได้ทั้งสองแบบ นะคะ มีจุดคอ เขาบอกมีจุดคอและจุดงอเป็นจุดปลาย อ่า จุดคอและจุดงอเป็นจุดปลายเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง คือส่วนหนึ่งของเส้นตรง ที่มีความยาวจำกัด โดยมีจุดปลายทั้งสองข้าง จุดปลายทั้งสองข้างในที่นี้ก็คือจุดคอควายกับจุดงองูใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาอ่านกันว่า อ่านสองแบบเนี่ยมันมีการอ่านและการเขียนสัญลักษณ์แบบไหนนะคะ อ่ะ อันแบบแรกก็คือส่วนของเส้นตรงคองอก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่เราอ่าน จากคอไปงอใช่ไหมคะ ส่วนของเส้นตรงคองอ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงคองอแบบนี้นะคะ ต่อไปแบบที่สอง ส่วนของเส้นตรงงอคอ งองูไปหาคอควาย เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงงอคอค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าใจแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยเอ็ดหรือหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหน้าหนึ่งร้อยสองนะคะ อ่ะ ไปดูที่ข้อที่สี่ในหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ เขียนถูกในช่องว่างข้อที่มีส่วนของเส้นตรง เอาไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยว่าเป็นส่วนของเส้นตรงไหมขีดถูกนะคะ ข้อสองไม่ใช่ สามไม่ใช่ สี่มีส่วนของเส้นตรงใช่ไหม ใช่ คำว่าส่วนของเส้นตรงก็คือเส้นมันต้องตรงใช่ไหมคะ ข้อที่ห้าไม่ใช่ ข้อหกไม่ใช่ อ่า หนึ่งถึงหกเนี่ยจะมีก็แค่ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สี่นะคะ ต่อไปในข้อในข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อเจ็ดไม่ใช่ ข้อแปดใช่ค่ะ ข้อเก้าใช่นะคะ ข้อสิบไม่ใช่ สิบเอ็ดใช่ค่ะ และก็สิบสองใช่นะคะ สรุปในหน้านี้ข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองก็จะมีที่เป็นส่วนของเส้นตรงก็คือข้อแปด ข้อเก้า สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ข้อที่ห้าเขียนชื่อและสัญลักษณ์แสดงแทนส่วนของเส้นตรงอีกครั้งนะคะ เขียนชื่อและสัญลักษณ์แทนส่วนของเส้นตรงนะคะ อ่าในรูปนะคะก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง สามารถอ่านได้สองแบบนะคะ ส่วน ของ เส้น ตรง คอนอค่ะ หรืออันนี้คือแบบที่หนึ่ง หรือส่วน ของ เส้นตรง นคค่ะ อ่ะสัญลักษณ์นะคะอ่ะเอาใหม่ทวนอีกครั้งนึงนะคะ ชื่อก็คือส่วนของเส้นตรงคอนอ คอนอคืออ่านทางนี้ไป และหรือส่วนของเส้นตรงนคก็คืออ่านกลับใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ก็คือส่วนของเส้นตรงคอนอ ขีดแค่นี้ค่ะ หรือ ส่วนของเส้นตรงนค แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราเรียกมันว่าส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง ถมค่ะ หรือ ส่วนของ เส้นตรงอ่ะเราจะอ่านกลับกันนะคะ ก็คือมถค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์นะคะ ส่วนของเส้นตรง อันนี้ถอถุงนะ ถอถุงนะ นี่ถอถุงนะ อ่ะ ครูอ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะ เดี๋ยว อืม ชื่อนะคะ ส่วนของเส้นตรงถมหรือส่วนของเส้นตรงมถอ่า สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงถม หรือ ส่วนของเส้นตรงมถแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ในข้อที่สองนะคะอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่สามมีชื่อว่าส่วนของเส้นตรง อืม บป หรือบใบไม้ปอปานะ หรือส่วน ของ เส้นตรง ปบ นะคะ สัญลักษณ์เขียนยังไงอ่ะครูอ่านทวนอีกครั้งนึงนะคะ ชื่อนะคะ ส่วนของเส้นตรงบป หรือส่วนของเส้นตรงปม สัญลักษณ์คือส่วนของเส้นตรงบป นี่นะคะ หรือ ส่วนของเส้นตรงปบแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในข้อที่สามอ่ะต่อไปดูข้อที่สี่เลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เรียกว่าชื่อนะคะ ส่วน ของเส้นตรง วก หรือ ส่วนของ เส้นตรง กวนะคะ สัญลักษณ์ก็คือส่วนของเส้นตรง วก แบบนี้ค่ะ หรือ ส่วนของเส้นตรง ว หรือส่วนของเส้นตรง หรือส่วน หรือส่วนของเส้นตรง กวนะคะอ่ะคุณครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่ ส่วนของเส้นตรง วก ชื่อนะคะ หรือส่วนของเส้นตรง กว สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง วก หรือส่วนของเส้นตรง กว อ่ะนักเรียนจะลืมเขียนขีดข้างบนไม่ได้นะคะ ถ้าลืมเขียนเนี่ยถือว่าผิดนะคะอ่ะไปดูข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง เส้นตรง ท ด หรือ ส่วนของ เส้น ตรง ด ท นะคะ ส่วนของเส้นตรง ด เอ้ย ส่วนของเส้นตรง ท ด หรือส่วนของเส้นตรง ด ท สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรง ท ด แบบนี้นะคะ หรือ ส่วนของเส้นตรง ด ท แบบนี้ค่ะอ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ